สวัสดีผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมเคสผมนะวันนี้เราจะมาพรีวิวนะผมนะเป็นการพรีวิวเฉยๆนะผมนะหูฟัง True Wireless นะผมนะ QCY T5 อันนี้เป็นการพรีวิวเฉยๆนะผมนะ โอเคผมนะรูปร่างกล่องก็คือประมาณนี้นะ นี่ภาษาจีนนะครับ เป็นสีดำนะมาดูในกล่องกันเลยเป็นสไลด์ออกมาอย่างนี้นะครับนะใช่แล้วก็ อันนี้ผมออกมาแล้วนะคือแล้วก็ตรงนี้จะมี ในส่วนของคู่มือการใช้งานแล้วก็เป็นจุกขนาดหูนะเปลี่ยนตามขนาดหูได้แล้วก็เป็นสายชาร์จ เป็น ไมโคร USB นะครับนะ นี่ผมนะ นี่ประมาณนี้เลย นะครับนะเป็นไมโคร USB นะครับรูปร่างก็ประมาณนี้ นะมันจะใหญ่ๆหน่อยนะเหมือนก้านต้นหอมอะไรเงี้ย นะ แล้วก็ในร้านค้าที่ผมซื้อมานะมันจะมีคู่มือให้ด้วยนะผมนะซึ่งเป็นภาษาไทยดีมากๆซึ่งจะบอกคีย์ลัดต่างๆนะก็คือประมาณนี้เลย คร่าวๆก็คือ แตะนะผมนะขวา3ครั้งเพื่อว่าเปิดโหมดเกม แล้วก็นี่ผมนะประมาณนี้เลยนี่คือวิธีการรีเซ็ตค่าจากโรงงาน นะ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองใช้มาแล้วประมาณ วันหนึ่งเนี่ย ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งครับผมนะคือว่าเสียงมันจะมีน้อยสะคือจะมีเสียงแบบ รบกวนนะครับอยู่ทางหูฟัง ด้านขวาคือตัวนี้ เนี่ยจะมีเขาก็จะมีบอกนะว่า หูฟังด้านไหนคือด้านไหน นี่นะครับโอเคเดี๋ยว วันนี้ก็ไม่ได้ทดสอบเกมให้ดูนะเพราะว่ามีมือถือเครื่องเดียวนะก็คือเดี๋ยว ถ้าเกิดเราได้ทำการแพริ่งเอาไว้กับมือถือแล้วคือเราแค่ออกมาจากกล่องมันก็จะเชื่อมต่อ เลยนะครับนะ ผมจะให้ฟังเสียงนะ แล้วลองฟังด้านนี้ดูนะด้านนี้คือเสียงปกติ ได้ยินไหมเอ่ย โอเคก็ประมาณนี้นะผมนะก็ สรุปคร่าวๆคืองบประมาณ500บาทตัวนี้คือดีมากนะผมนะคือเล่นเกมไม่ดีเลยเลย นะเป็น True Wireless ที่ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมนะถ้าเกิดคลิปทดสอบ เกมต่างๆก็ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบเกมต่างๆให้ดูนะว่ามันจะ delay น้อยแค่ไหนแต่ว่าจากที่ผมใช้มาคือไม่ delay เลย คือค่อนข้างที่จะถ้าเกิดไม่จับผิดจริงๆอ่ะคือมันจะ real time เลยนะ โอเคผมถ้าเกิดก็ประมาณนี้ผมนะถ้าเกิด คลิปนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับใครที่ตัดสินใจซื้ออยู่ช่วงนี้มี ช่วงเซลล์อยู่นะลดราคาซึ่ง ดีมากๆนะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆพอสามารถเกินราคานะครับผมนะก็พอดีไปแล้วผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ